สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนห้าโมงเช้าของ Bahrain นะคะ วันนี้จะพามาปลูกผักบุ้งกินเองในกระถางแบบง่ายๆนะคะ ปลูกผักบุ้งในกระถางเอาไว้กินเองเนาะ นี่นะคะ แม่เจี๊ยบก็ทำการใส่ดินเรียบร้อยแล้ว ดินก็ใส่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาเดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะกรีดร่องก่อนนะคะ อันนี้รดน้ำไปแล้วแต่ว่าน้ำน่าจะซึมลงไปด้านล่างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะจะกรีดร่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเมล็ดเมล็ดจะเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะ ไม่ได้แช่น้ำนะ ก็จะโรยนะคะ เพราะว่าเราไปตักดินมาเมื่อกี้เนาะ โอ้ <laughs> ร่วงออกมาข้างนอก ไม่ต้องกรีดแล้วงั้นแม่เจี๊ยบก็กรีดร่องไปนะคะ แต่ว่าคือถ่ายวิดีโอมันไม่ค่อยจะชัดเนาะ ไม่ไม่ค่อยจะเห็นนะคะแม่เจี๊ยบก็เลยจะโรยเมล็ดไปเลยเนาะ อ่ะ โรยไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะโรยเมล็ดลงไปเลย ประมาณเท่านี้นะคะ ถ้าถี่เกินไปก็ไม่ค่อยดีเนาะ เกลี่ยดินนะคะ จะประมาณนี้ แล้วก็จะเอาดินมาถมด้านบนนิดนึง เพื่อไม่ให้รากลอยในเวลาเขาเขาเอ่อ งอกขึ้นมานะคะ เดี๋ยวรากเขาจะลอยเวลาเรารดน้ำ ผักบุ้งเนี่ยกลบดินหนาขนาดไหนก็งอกนะ แต่จะงอกช้านิดนึงนะคะ รดน้ำ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ ตอนที่เขางอกเนาะวันนี้นะคะ พามาอัปเดต เอ่อ นี่เนาะ ผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเราใช้เมล็ดที่ไม่ได้แช่น้ำโรยเอาไว้ วันนี้เป็นวันที่สอง คือเราโรยเอาไว้เมื่อวาน เอาวันก่อน วันก่อน เราโรยวันก่อนนะคะ เมื่อวานเรามาดูเขาเขามีหน่อ เขามีรากนะคะ แตกออกมาเต็มเลยนะ แทบทุกเมล็ดเลยแม่เจี๊ยบก็งงมากนะคะ ปกติเราไม่แช่น้ำเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณห้าวันนะน่าจะเป็นเพราะอากาศร้อนนะคะ ช่วงนี้อากาศ อากาศดีนะคะ ผักบุ้งเขาชอบอากาศร้อนเนาะ เขาชอบมีแดดนะคะ วันนี้เป็นวันที่ เอ่อ เป็นวันที่สาม อ่า เป็นวันที่สาม หลังจากเราโรยเมล็ดนะคะ นี่ ดู เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่า กำลังงามนะคะ กำลังแบบแตกใบแตกยอดอ่อนขึ้นมาเนาะ นะคะก็เร็วมากเลยนะ รอบนี้ถือว่าเร็วนะคะ ผักบุ้งของเรายังยังมีได้กินอยู่นะ นี่ ผักบุ้งของเรารอบเก่าที่เราตัดไปหลายรอบแล้วอะประมาณเจ็ดแปดรอบแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ยังมีให้เราได้กินอยู่นะนะ นี่นี่ยังมีอยู่แต่ว่าไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราเราเรามาเด็ดบ่อยตัดบ่อย แล้วนะคะ เขาก็เริ่มจะแบบแคระแล้ว เราไม่ใส่ปุ๋ยคอกอะไรให้หลังจากเราตัดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวไว้ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะ แล้วก็น้องเหมียวนะคะ น้องเหมียวขึ้นมานอนบนกระถางต้นมะกรูดเห็นไหมคะรอยรอยน้องเหมียวนอนนะไม่จะเอาเอ่อไม้เนี่ยนะคะ เอาเนี่ยเอาตัวนี้นะคะมาเสียบปักเอาไว้ แต่ว่าน้องเหมียวก็นอนทับลงแบบนี้นะนี่ รอยเขานะคะรอยรอยรอยน้องเหมียวนอนเขาจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไม่จะพรวนดินนะจริงๆดินมันจะดินมันจะร่วนซุยนะพอน้องเหมียวมานอนทับมันก็จะแน่นลงเห็นไหม มันจะแน่นนะคะ แล้วก็กระโดดลงมาจากตรงนี้นะไม่จะสันนิษฐานนะเพราะว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดกระโดดลงมานี่ค่ะ ก็ทำให้อ่านี่นะคะขาของแม่จะหักเสียหาย โอ้ยแม่จะต้องได้ปลูกใหม่อีกแล้วใช่ไหมนี่ หรือจะเอากรรไกรมาตัดนะเดี๋ยวแม่จะเอากรรไกรมาตัดนะคะอาจจะแตกแทงยอดแทงหน่อขึ้นมาใหม่นะ อ่าแม่จะจะเอากรรไกรมาตัดนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็เป็น อ่าเป็นมะเขือมะเขือยาวนะคะต้นมะเขือยาวยังไม่ได้ย้ายลงกระถางใหญ่นะนี่ค่ะ อ่าต้นมะเขือยาวของเรานะคะก็คือมะเขือยาวพันธุ์นี้ เขาบอกว่าลูกดกมากนะคะแต่ รอดูเนาะเอ๊นี่พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่นี่ดูนี่ เนี่ยแมวจรจัดนะคะน้องแมวจรจัด ข้าวก็ให้กินไปแล้วแหละ อันนี้กะเพรานะคะกะเพราแดง เหลือจากเราย้ายออกเนาะ เหลือจากเราย้ายแล้วก็ เราไปอนุบาลเอาไว้แล้วก็นี่คือเหลือคือมันไม่สวยแล้วนะคะเหลือเลือกแล้วที่เหลือเราก็เนี่ยนะคะแยกแยกมาลงปลูกในดินเนาะก็ไม่ค่อยสวยนะ เอ๊ะ พังหมดพังหมดผักแม่ลูกผักแม่ ผักยิ่งขี้เลอยู่ จะให้ขี้เลหนักกว่าเดิมอีกนะ อืม อยากจะจุ๊บจริงๆเลยนี่ ไม่ได้เป็นทาสเหมียวนะไม่ได้ชอบเหมียวมากๆเลยนะไม่แบบ ธรรมดาไม่จะเป็นคนธรรมดาไม่ไม่ได้ชอบมากแล้วก็ไม่ได้เกลียดหรืออะไรนะคะเป็นคนที่ ขี้สงสารแต่ว่าไม่ได้เป็นทาสเหมียว เห็นก็รักนะแต่ว่าไม่ได้ถึงกับแบบ อันนี้นะคะ อันนี้กะเพราดูนี่กะเพราของเรา นะ ที่เราย้ายลงนะคะย้ายจากในกระถางนี้แหละลงมา นี่ เนาะเดี๋ยวอันนี้ไม่จะขอเด็ดยอดนะเขาจะได้แตกเนาะนี่ค่ะเขาจะได้แตกข้างนะคะ เด็ดยอดส่วนมากกะเพราเนี่ยนะไม่จะพูดตรงๆนะไม่จะเป็นคนที่ปลูกกะเพรายากมากเป็นคนที่ชอบปลูกไม่ชอบกินแต่ว่าชอบปลูกขายชอบเพาะขายแล้วก็เอ่อค่อนข้างที่จะปลูกยากนะสำหรับแม่เจี๊ยบนะไม่รู้เป็นอะไรนะกะเพราอ่ะ ถึงเนี่ยใบเขาจะชอบเป็นแบบนี้นะ ใบเขาจะชอบแรกๆก็จะสวยมาก สวยมากๆเลย พอเราย้ายช้านะคะ ถ้าเกิดเราย้ายช้าต่อให้บำรุงยังไงก็ไม่กลับมาสวยเหมือนเดิมนะ เขาจะชอบใบหงิกๆเล็กๆ แล้วก็ใบงอๆเข้านะคะ ใบใบคว่ำนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร อืม นี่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  พอเราเอามือแบบดันเขาอย่างนี้เขากัดมือเรานะ เขาอยากเล่นกับเรานะ เหมียวเล็กเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่จะขอตัวไปเก็บผักก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆของ Bahrain นะคะ ตอนนี้ก็ห้าโมงเช้าเนาะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะมาทำการปลูกหอมแขกนะคะ ไว้กินใบตัดนะคะ ตัดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้หนึ่งคืนนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่า เอ๊ะเจ้าเหมียวนี่ วุ่นวาย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เป็นหอมแขกที่ที่ซื้อมาแบบเป็นถุงใหญ่ๆอะนะคะ เป็นห่อใหญ่ โอ้ กัดมืออีก กัดมืออีก เป็นถุงใหญ่ๆเนาะ ถุงใหญ่มากเลยนะคะ เป็นกระสอบมานะคะ กระสอบ กระสอบใหญ่ๆ แล้วก็มาตัดดูนะ นี่ค่ะแม่เจ๊ก็มาตัดดูด้านใน ถ้าเป็นสีเขียวๆแบบนี้ ปลูกได้นะ แต่ถ้าตัดแล้วไม่เป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีขาวแม่เจ๊ก็ไม่เอานะ เพราะว่าปลูกแล้วมันก็ไม่งอกนะคะ บางทีอ่ะ เอาลงดินเป็นเดือนนะคะ ยังไม่มีการงอก เพราะว่าตัวนั้นจะเป็นหอมใหม่นะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นหอมเก่า หอมเก่าจะงอกเร็วนะคะ กัดมือ กัดมือ โอ้ย ดื้อจริงๆ ไม่มีที่ปลูกนะคะ พอดีมีกระถางตรงนี้ว่างเนาะ แม่เจ๊เคยเอาเมล็ดพันธุ์ผักคะน้ามาโรยนะคะ หมดเป็นซองนี่ค่ะ เขางอกขึ้นมาหน่อยนึงก็เจอน้องเหมียว เนี่ยค่ะ เหมียว เหมียวตอนนี้ออกลูกเยอะมากเลย โอ้ย ตอนนี้ประชากรของพี่เหมียวเยอะมากนะคะ แพร่กระจายเร็วมาก เนี่ยค่ะ เขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ วนเวียนก็จะมาหาที่ที่ที่เป็นดินแบบนี้นะคะ นอน เพราะว่ามันเย็นดีเนาะ แล้วก็มาขุดนี่เป็นรอยขุดนะเนี่ย รอยขุดรอยเหยียบนะคะ เห็นไหม เนี่ยจะเป็นรอยเหยียบ กระถาง เมื่อเช้ามันจะตื่นขึ้นมากระถาง เนี่ยกระถางข่าของของเราอะ สองกระถางนี้มาอยู่ด้านล่างนะคะ เออเออ กัดมืออีกละ มาอยู่ด้านล่างนะ เพราะว่าพี่เหมียวเตะนะคะ เตะกระเด็นเลย ร่วงลงมาเนาะ เดี๋ยวมันจะจะปลูกใส่ในกระถางนี้นะคะ กระถางนี้ว่าง แต่ว่ามันต้องหาอะไรมา ไอ้นี่หน่อยนะ หาไม้มาเสียบแบบนี้นะ เพราะว่าเหมียว เหมียวแก่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมาแล้วนะคะ อ่า โดนแม่เจี๊ยบไล่บ่อยมาก แล้วก็เจอไม้มาเสียบเยอะเขาก็ไม่ค่อยมา แต่ว่าเหมียวใหม่เนี่ย อย่าง อย่าง อย่างพวกเนี้ยนะคะ เออ กัด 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 อย่างเช่น เอ่อ พวกเจ้าเหมียวตัวเล็กๆแบบเนี้ย เขาแบบยังเป็นวัยรุ่นเนาะ เขาก็ไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกกัน เนี่ยค่ะ เนี่ย ก็จะปลูกแบบง่ายๆนะคะ ปลูกเอาไว้กินใบเนาะ เพราะว่าน้องทัชชาเนี่ย เขาชอบกินเอ่อเขาชอบกินขนมครกนะคะ ส่วนแม่เจี๊ยบเนี่ยแม่เจี๊ยบชอบกินปลูกเอาไปคั้นส้มนะ เอาไปคั้นนะคะ เอาไปคั้นส้มผักนะคะ ไปทำส้มผัก เนี่ยกระสอบใหญ่ๆที่เราตัดได้ได้ประมาณแค่นี้แหละ นอกนั้นก็มีแต่เป็นสีขาวหมดนะคะ ปลูกไม่ได้ เคยเอามาปลูกแล้วเป็นเดือนก็ไม่งอกนะคะ แต่ก็ไม่เน่านะ เขาไม่งอกเพราะว่าเขาเป็นหอมใหม่เนาะ หอมใหม่เนี่ยจะงอกยากนะคะ จะต้องหาหอมที่เป็นเก่าๆ หัวเก่าๆ มาปลูก แต่ช่วงนี้หายากหน่อยนิดนึงนะ พ่อโยงแกแบบว่าเป็นคนไปซื้อเองเลือกเองนะคะ ไม่จะไม่ได้ไปเลือกก็เลย ก็เลยไม่รู้อะนะ พ่อโยงแกไม่รู้นะคะ เอ๊ะกัดตลอดเลยฮะ อืมมันเคี้ยวอะไรกัดตลอดเลยนี่นี่ คันฟันนะสิ ทำงานไปด้วยนะ ตัวเล็กก็วุ่นวายนะคะ กวนกวน เพราะว่าน้องยังเป็นวัยรุ่นเนาะ ก็แบบจะคันฟันหน่อยนิดนึงนะ เสร็จแล้ว น้ำไม่ไหลมาสองวันนะคะ ไม่รู้น้ำเป็นอะไรไม่ไหล ไม่มีน้ำลดผักเลย อันนี้แม่จะตักน้ำมาลดเนี่ย ตอนเช้าๆตักน้ำมาลดตรงที่เขาเราลองเอาไว้เมื่อวานเนาะ ก็จะมีอยู่หน่อยนึงนะคะ มีไม่เยอะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้แม่เจ้าก็พามาปลูกหอมแดงนะคะ ไว้กินใบเนาะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ